RMUT Talk
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารนะในช่วงเวลา 14 นาฬิกา FM 89.5 วิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาทิตยาปกทานังรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้เป็น special นะคะ นั่นคือเรามีการมานะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ที่ตึก iWork เนื่องจากว่าเรามีนัดนะคะพูดคุยกับทางศิษย์เก่าดีเด่นนะคะในปี 2566 ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนั่งอยู่กับดิฉันแล้วนะคะ ต้อนรับคุณปรัชญาศรีเพชร กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามอินโนเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล 2548 คณะวิศวกรรมศาสตร์ วิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพค่ะ สวัสดีค่ะคุณปรัชญาค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้แนะนำตำแหน่งของคุณปรัชญานะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามอินโนเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัด ฟังดูแล้วเอ๊ะ
ครับผม
transport ตรงนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอะคะ
ก็คือจะเป็นนำเข้าครับนำเข้าสินค้าแล้วก็อันดับแรกคือนำเข้าเกี่ยวกับการเกษตรเป็นลูกยางกระเทาะข้าวลูกยางกระเทาะข้าวเปลือกครับผมหลังจากนั้นมีลูกเราก็มีความรู้ด้านนำเข้าแล้วเรารู้สึกว่าสินค้าเด็กเนี่ยบางตัวเนี่ยมันมีราคาที่แพงเกินไป
การเกษตร ค่ะ
เรามีลูกเราก็หาคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพโดยที่ราคาย่อมเยา
อืม
ราคาจับถึงได้ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือจะมาดูแล้วเรามีขนส่งออนไลน์แล้วเราก็คืออยากจะขนส่งเอง
อืม
แต่รู้สึกว่าการแข่งขันระหว่างขนส่งเนี่ยจะดุเดือดมากนะครับค่ายเหลืองค่ายแดงค่ายส้ม
อืมค่ะ
เพราะตอนนี้ก็คือแข่งขันกันหนักเลยก็ transport นี้ก็คือจะเอาไว้ขนส่งเฉพาะของเราเองมากกว่าจากโกดังเราถึงโรงสีประมาณนั้นครับ
ค่ะฟังดูแล้วนะคะทำในเรื่องของการนำเข้าเกี่ยวกับลูกยางนะคะแต่จุดเริ่มต้นเองเนี่ยเรียนในสาขาของวิศวกรรมการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพ
ครับ ใช่ครับ
นะคะ อยากให้ทางคุณปรัชญาได้ย้อนกลับไปนะตอนนั้นให้เล่าถึงสักหน่อยในตอนที่เข้ามาเรียนที่ราชมงคลธัญบุรีอะค่ะณตอนนั้นเองเนี่ยเราเรียนในสาขาเนี้ยเราเรียนในด้านอะไรบ้างอะคะ
อือฮึ อืม อืมตอนนั้นนะครับเราก็จบม .6 เนอะเราเด็กต่างจังหวัดของผมเป็นคนที่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้ว
ค่ะ
เรียนก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับไม่รู้จะต่ออะไรเอออาจารย์ก็แนะแนวก็บอกว่า เออต้นสมควรไปเรียนส่วนมากก็จะมีหมอเราก็ไม่ได้เก่งอยู่แล้วใช่ไหมนักวิทยาศาสตร์ก็จบมาทำอะไรประมาณนั้นก็เลยมานึกได้ว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยมันเป็นประเทศเกษตร
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเอานวัตกรรมหรือวิชาการเข้าไปช่วยเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราตลอด
ค่ะ
อย่างรถยนต์เนี่ยถ้าเขา
อืม
อาศัยการลงทุนจากต่างประเทศถ้าเขาย้ายไปเราก็จบแล้วเราอย่างหนึ่งเราอยากมีอะไรเป็นของตัวเองครับเป็นความฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าอยากมีอะไรก่อน30ก็เลทไปเหมือนกันก็เริ่มทำธุรกิจประมาณ32กว่าจะลืมตาอ้าปากได้ก็5ปีเข้าไปก็นี่ก็ทำธุรกิจมาเกือบ10ปีแล้วครับจับประมาณ10ปีแล้ว
ค่ะ
ก็ตั้งใจครับระหว่างการเรียนที่เรียนเราเกี่ยวกับแปรสภาพก็คือเพิ่มมูลค่าผมเรียนการเกษตร
ค่ะ อืมยังไงคะ
ทำยังไงให้มันมีคุณภาพการเก็บข้าวอย่างนี้ครับเก็บในไซโล ข้าวเก่าอย่างมะลิเนี่ยข้าวเก่าจะมีราคาที่แพงกว่าการแปรรูปการรักษาทำยังไงลด
ค่ะ
cost การเกี่ยวใช้รถเกี่ยวอันนี้ก็คือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งลด cost ลดเวลาเพิ่มประสิทธิภาพประมาณนั้น
ค่ะ ก็คือเรียนเน้นหลักในเรื่องของการเกษตรที่ลดต้นทุน
ใช่ครับ
แล้วก็ผ่อนในเรื่องของ
เพิ่ม เพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุนประมาณนั้นช่วยเกษตรกรโดยที่
อืม
เอานวัตกรรมอะไรใหม่ๆเข้าไปแล้วก็แปรรูปอาจจะเป็นเชิงเหมือนเขาอะไร
ค่ะ
SK2 เป็น แปรรูปจากข้าวอะไรประมาณนั้นก็ทำให้มูลค่าทางเกษตรเพิ่มขึ้นแปรรูปให้มันมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะจากการเรียนนะตอนนั้นที่เราเรียนวิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพ
ประมาณนั้น ครับผม
แต่มาสู่เรื่องของกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามอินโนเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัดต้องบอกว่าณวันนี้เป็นเจ้าของบริษัทแล้วเส้นทางของการที่หลังจบอะค่ะแล้วมาสู่ตรงนี้ได้เนี่ยให้เล่ากันสักหน่อยว่าโอ้โห
ครับ โอ้โห ยาวเลยครับยาวเลยครับก็คือเขียนเป็นหนังสือได้เลยเหมือนกันโอ้ผ่านมาเยอะครับก็คือหลังจากจบนะครับปั๊บเราก็ไปทำที่โอกาสดีที่เครือเจริญโภคภัณฑ์
ได้ทำอะไรมาบ้างอะค่ะ ค่ะ
CPF เขามารับที่ราชมงคลแล้วก็
อืม
สมัครแล้วได้รับคัดเลือกไปคือจะอยู่ในของเครือ CPF จะทำเกี่ยวกับอาหารสัตว์ครับ
ค่ะ
หลังจากเราเป็นคนคนหนึ่งถามว่าผมเป็นคนเก่งไหมไม่ได้เก่งอะไรครับจบก็สองกว่าๆไม่ได้โดดเด่นเรื่องการเรียนสักเท่าไหร่ แต่คือสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นคือเรามีความมุ่งมั่นเรามีความอยาก
ค่ะ
แล้วก็คือเราไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเราหลังจากจบไปเราไปทำงาน CPF 4 ปีก็คือทำเกี่ยวกับเป็นกะ ซึ่งเรา
เข้ากะเงี้ยเหรอคะ
เข้ากะครับแล้วก็ทำงานเป็นกะสามกะเหนื่อยเหมือนกันแล้วก็ทำ
เราต้องดูเรื่องอะไรคะอย่างเมื่อสักครู่บอกว่าเป็นอาหารสัตว์
เครื่องจักรกับ
เป็นเครื่องจักรที่ผลิต
เราคุมการผลิตเครื่องจักรในการผลิตอาหารสัตว์ก็จะมีดูเครื่องจักรซ่อมเครื่องจักรทำยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
จะเกี่ยวกับ CP เนี่ยเขาจะสอนให้คนที่จะขึ้นเป็นหัวหน้าคนได้ต้องผ่านให้หมดต้องรู้ทุกขั้นตอนเกี่ยวกับบริษัทนั้นถึงจะขึ้นเป็น manager ถึงจะตอบคำถามแก้ปัญหาอะไรได้ก็คือได้ส่วนหนึ่งมาจาก CP เหมือนกันในการบริหารจนถึงทุกวันนี้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆแล้วหลังจากที่ทำงานอยู่ CPF 4 ปีก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เราละ
อืมค่ะ
รู้สึกมองว่าเฮ้ยสิ่งที่เราต้องการเราต้องถามก่อนว่าในชีวิตเราต้องการอะไรเราต้องการมีธุรกิจของตัวเองแต่ถ้าเราอยู่ที่เนี่ยเรามองหัวหน้าเราแล้วอีก10 ปีเราจะเป็นยังไง
แต่เราก็เรียนรู้ใน4 ปีก็เยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็เยอะพอสมควรครับก็รู้สึกว่าอิ่มตัวละเราอยากจะไปเรียนรู้อะไร
ค่ะ
ใหม่ๆอยากไปใช้ชีวิต
อืม
พอดีมีเพื่อนอยู่ที่ออสเตรเลียแต่ความฝันสูงสุดของผมคืออยากเป็นนักบิน
อ๋ออยากเป็นนักบินแต่ว่าเรียนวิศวกรรมด้านเกษตรนะคะ
อยากเป็นนักบินตั้งแต่เด็กละครับผม ครับผมแต่ความฝันจริงๆอยากเป็นนักบิน
อืม ค่ะ
สิ่งที่เรายังไม่ได้คือภาษาเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเราไม่ค่อยเก่งเรื่องด้านภาษาสักเท่าไหร่ก็เลยอ่ะ เรามีความฝันอยู่ก็กลับมาความฝันที่เราเป็นเด็กๆว่าเราอยากเป็นนักบินก็
ค่ะ
ตัดสินใจไปเรียนที่ออสเตรเลียเก็บเงินได้มาสัก400,000
เก็บเงินเองค่ะ
เก็บเงินเองครับไม่ได้ขอพ่อแม่แล้วก็เก็บเงิน400,000ไปโรงเรียนที่ออสเตรเลียโดยที่มีเพื่อนอยู่ที่คณะศิลปศาสตร์นี่แหละ
ค่ะ
เขาไปอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วเราก็อ่ะคิดว่า6 เดือนเราจะพูดได้ ไม่ได้ครับไปอยู่ที่นู่นจริงๆปีครึ่งเกือบ2 ปี
คือเขาต้องมีการปรับพื้นฐานแล้วไหมคะ
อันดับแรกต้องเข้าสอบเลย Elementary ว่าเลเวลเราผมได้น่าจะ อันดับ อนุบาลเลยแหละคือเริ่มจาก beginning เลยประมาณแล้วก็ไต่แล้วก็จะมีการสอบฟังพูดอ่านเขียนสัก3
ค่ะ
สัปดาห์ก็จะมีการสอบทีหนึ่ง
พอเราไปเรียนที่นู่นแล้วเราปรับระดับภาษาเป็นไงต่อคะ
ก็คือเขาจะมีให้สอบครับว่าความรู้เราอยู่ในเลเวลไหนของผมนี่ก็เกือบ starter เลย ABC เลยเรียน ก็คือเราใช้เวลาเรียนทั้งหมดก็ General English นี้ก็ประมาณสัก 6 เดือน
6 เดือน General ก็คือ6 เดือน
6 เดือนครับเราก็คิดว่าภายใน
ค่ะ
6 เดือนเนี่ยเราจะพูดได้ไม่ได้ครับ อันดับแรกคือที่จะได้คือฟัง
อืม
แต่ละเลเวลเขาเนี่ย teacher ก็จะพูดช้าเราก็จะได้step step เขาก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆก็ไม่ได้เราก็คิดว่าเอ๊ะก็ยังไม่พอเราก็เลยไปเรียนเขาเรียก Certificate 3 ก็คือเกี่ยวกับพวก Diploma อะไรประมาณนั้นเกี่ยวกับปวสอะไรเกี่ยวกับ
อืม
Business อีกทีนึง
ค่ะค่ะ
ทั้งที่เราไม่เคยเขียนอะไรได้เป็นหน้ากระดาษเลยภาษาอังกฤษเราก็เขียนได้อะไรประมาณนั้นก็คือทุ่มเททุ่มเทพอสมควรในชีวิตไม่เคยทำอะไร100%นะครับก็คือตั้งแต่เรียนมาก็อ่านหนังสือก็อ่านอ่านไปอย่างนั้นแหละเราก็ไม่ได้คนจะขยันอะไรมากแต่เรื่องภาษาเนี่ยทุ่มทุ่มเทมากเราอยากมาหลังจากที่เรียนมาพอได้พอได้นะครับใช้ว่าคำพอได้แล้วก็กลับมาแล้วเรากลับมาประมาณ2
ค่ะ
ปีอยู่นู่นแล้วก็กลับมาสอบปรากฏว่าก็สอบไม่ติดเหมือนเดิม
อืมกลับมาสอบ
สอบไม่ติดครับกลับมาสอบนักบินก็ไม่ติดแล้วก็อายุเราก็เกินละตอนนั้นมันจำกัดที่35หรือ30ผมจำไม่ได้ละคืออายุเราเกินละ
ค่ะ
แล้วเราก็คือเอ้ยเราจะทำยังไงต่อตอนนั้นก็
พอไม่ได้ตรงนี้แล้วทำไงต่อคะ
สับสนในชีวิตเหมือนกันนะเอ๊ะทำไงแม่อยากรวยก็อยากรวยอยากมีอะไรของตัวเอง
ค่ะ
เล่นหุ้นว่างงานอยู่ปีหนึ่งครับ เราด้วยที่ว่าเรามีประสบการณ์ CP เราพูดภาษาอังกฤษได้เราทรนงตัวเขาเรียกอะไรทรนงตัวว่าเออเราดีๆของก็สัมภาษณ์ด้วยมีเขาทั้งเขาเอาไม่เอาเราเราเอาไม่เอาเขาอะไรประมาณนั้นก็สัมภาษณ์แบบปีหนึ่งตอนระหว่างนั้นก็เล่นหุ้นด้วยอะไรที่คิดว่าดีขายของออนไลน์โดยที่การเขียนเว็บไซต์ก็ตอนนั้นยังไม่มีพวก
ค่ะ
Shopee Lazada เราก็เริ่มละเริ่มอยากทำขายของออนไลน์ละ หลังจากนั้นก็ทำชื่อโซกูดมาร์ท
โซกุมา
โซกูดมาร์ทจะทำคล้ายๆกับเซเว่นกับ
ค่ะ
Family Mart อะไรแบบนั้นนำเข้าสินค้า จากต่างประเทศสินค้าดีๆเอามาขาย
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็เจ๊งไป เจ๊งมาเยอะครับ
อืมทำกี่ปีคะตรงโซกุมา
ทำพลาด โซกูดมาร์ทนี่เงินเราไม่มีปีหนึ่ง
อ่า
ปีหนึ่งครับโดยการตั้งใจเขียนโปรแกรมอะไรใส่ตะกร้าเพราะช่วงนั้นยังไม่มี
อืม ทำด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ทำด้วยตัวเองครับไม่มีเราไม่มีเงินจ้างตอนนั้นกลับมาจากต่างประเทศทำงานด้วยเรียนด้วยก็ย้อนต่างประเทศก็คือล้างจานทำอะไรด้วยเรียนด้วยล้างรถคือปูกระเบื้องอันไหนที่เราไม่เคยทำรับจ็อบทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วย
ก็คือรับจ็อบในประเทศเขาแล้วก็ทำ เรียนไปด้วยภาษา
ใช่ครับโอ้ทำงานแบบไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันทำการกรรมกรสิ่งที่ไม่เคยทำทำหมด
ค่ะ ทีนี้หลังจากโซกูดปุ๊บ เป็นยังไงต่ออะคะ
ก็ไม่ไหวครับเจ๊งแล้วก็เรามีเงินไม่พอแล้วเราก็กลับมาทำงานปัจจุบันหาทำงานเขาเรียกว่าอาชีพ ตามบริษัท
ค่ะ
ก็ได้ที่บริษัทลูก ดูเล็ก
อืม
ผลิตถุงยางอนามัยก็คือเราก็เขาก็รับไปในตำแหน่ง
ค่ะ
supervisor ก็ดูคนในรายผลิตในแพ็คก็ประมาณเป็นพันคนนะครับ มี sup อยู่3-4คนแล้วก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้าไปช่วย หลังจากนั้นปีหนึ่งก็มีบริษัท เราก็หางานใหม่เราเริ่มรู้สึกไกลแล้วมันอยู่เวลโกเราพักอยู่บางนารู้สึกตื่นทำงานวันละ12ชั่วโมงกว่าจะได้นอนคือไม่มีเวลาเลยครับทำงานอย่างเดียวครับผม
กว่าจะกลับถึงบ้าน ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ย้ายมาที่บริษัทเกี่ยวกับ feed additive คือเกี่ยวกับวัตถุดิบผสมของอาหารสัตว์เรามี background เกี่ยวกับ CPF อยู่แล้ว
อืม กลับมาที่ฝั่งนี้อีกแล้ว
ฝั่งเกษตรละ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เขาก็เริ่มผลิตเกี่ยวกับพวกเนี้ย เขาเห็นเรามีประสบการณ์เขาก็เลยเอามาดูหลังจากนั้นปีหนึ่งก็คือเริ่มไม่ใช่อีกแล้วเริ่มอยากมีอะไรของตัวเองพอดีมีเพื่อนสนิทที่จบจากราชมงคลเหมือนกัน
ค่ะ
เขาทำงานที่ CPE เกี่ยวกับ โรงสี
อืม
มันก็ตรงสายใช่ไหมครับของผม
ใช่ค่ะ
ก็คือเรามีความรู้ด้านนี้พอดีเราก็
อ่า
มาคุยกันมาเริ่มกันมันบอกว่ามันมีสินค้าตัวหนึ่งนะเป็นอะไหล่สิ้นเปลืองมากที่ใช้เยอะที่สุดในโรงสีเป็นลูกยางยางกระเทาะข้าวเปลือกคือทำให้ข้าวเปลือกเป็นข้าวกล้อง
ค่ะ
ปอกเปลือกครับเครื่องปอกเปลือก
อืมเครื่องปอกเปลือกที่ต้องใช้ยางในส่วนนั้นค่ะ
เครื่องปอกเปลือก ใช่ครับเป็นอะไหล่เครื่องจักรเป็นมันจะมีหมุนใช้ความเร็วใช้แรงเฉือนให้ข้าวไหลผ่านแล้วก็ปอกเปลือกออกเปลือกก็แยกออกไปข้าวก็ไปขัด
อืม ก็คือยางเนี้ยมันต้องหมุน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 ตลอดแล้วก็ต้องเสื่อมสภาพ
ใช่ครับ สึกใช่ครับมันก็ใช้ได้ประมาณสัก
ค่ะ
สมัยก่อนก็60ชั่วโมงลูกหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนสมมุติลูกเฉลี่ยลูกละประมาณ1,000ครับลูกละ 1,000 บาทโรงสีโรงหนึ่งก็เดือนหนึ่งโรงใหญ่ๆก็ใช้เป็นพันลูกเหมือนกัน
ค่ะ อืม
พันลูกต่อปี100 ลูกต่อเดือนก็ปีละล้าน
ค่ะ
สมมุติว่าโรงสีในไทยมีประมาณสัก700โรงขอแชร์สัก50%เป็นไปได้ไหมเพราะเราคิดอยู่แล้วว่าคุณภาพมัน
อืม
เราเทียบกับสินค้าที่มีในตลาดอยู่แล้วว่าเป็นยังไงเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นไปได้เราก็ตั้งใจทำแหละประมาณนั้นก็คิดว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็น top ของประเทศครับผม
ตอนนี้ก็เลยกลับมานะคะเป็นการก่อตั้งนะคะบริษัทสยามอินโนเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัดซึ่งทราบว่านอกจากการนำเข้าตรงนี้แล้วเนี่ย
แรกๆคือชื่อสยามอากริอินโนเวทีฟครับผมก็คือจะหุ้นกับเพื่อนคนละครึ่งประมาณนั้นด้วยเงินลงทุน400,000เขา400,000เอามาหุ้นกันเปิดบริษัทหลังจากนั้นก็คือสัก3ปีทำลูกยางเสร็จเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีอะไรของตัวเองและ 100%
ค่ะ อากริ ค่ะ อืม เพิ่มเติมกว่านั้นค่ะ
เพิ่มเติมละก็คือเราก็ตั้งบริษัทสยามอินโนเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตขึ้นมาแล้วก็เป็นของเรา 100%แล้วก็นำเข้าสินค้าเกี่ยวกับเด็ก เพราะเรามีลูกพอดี
อ๋อ ตอนนี้ก็คือจะเป็นการนำเข้าสินค้าเกี่ยวกับเด็กด้วย
ครับผมเด็กด้วย
แล้วตัวเดิมของอากริ
ก็ใช้อยู่ครับก็คือเราก็คือจะแบ่งภูมิภาคกันอย่างภาคอีสานเราก็จะให้เพื่อนเราแบ่งภาคไปก็คือทำมาด้วยกันเขาก็ใช้สยามอากริไปส่วนมากภาค
ก็ยังใช้อยู่ ค่ะ
กลางเหนือใต้ก็จะเป็นของสยามอินโนเราก็เป็นคนดูแลแบ่งกันดูแลครับ
อืมก็คือสยามอินโนก็ดูทางเรื่องของการนำเข้าเกี่ยวกับ
แบ่งกัน ลูกยางด้วยแล้วก็สินค้าเด็กด้วย
ลูกยางด้วยแล้วก็เรื่องของ สินค้าเด็กด้วย
ส่วนเพื่อน partner เขาก็จะไปด้านที่เขาถนัดก็คือด้านก่อสร้างก็คือเราจะแตกลายของต่างกันแหละ
แตกลายต่างกัน ค่ะสินค้าเด็กอันนี้ชื่อ
กันมา
ยี่ห้ออะไรคะ
ชื่อมินาน่าครับมินาน่าฝากติดตามด้วยนะครับมินาน่าครับ
มินาน่า
Baby Shop
ค่ะ
<laughs> ทั้ง YouTube IG นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็จุดเริ่มต้นของมินาน่าก็คือเรามี ความรู้ด้านการนำเข้าเราคัดสรรสินค้าที่มีคุณภาพได้ในราคาที่
อืม
เหมาะสม
ค่ะ
เราก็มองว่าสินค้าเด็กบางตัวเนี่ยรู้สึกว่ามันแพงเกินไปครับก็เลยลองไป search ดูหาข้อมูลดูว่าสินค้าตัวนี้นะแล้วก็เอามาทดสอบให้ใช้ลูกใช้เอง ดีปั๊บเราก็เอามาขายแล้วก็เปิดเพจ แล้วก็ทำขายทั้งขายแต่ก่อนก็คือโชคดีของเรื่องโควิดพอดี
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
โควิดออนไลน์บูมมากเลยครับตอนนั้นพอดีเราจังหวะเราก้าวขาเข้าไปในออนไลน์เหมือนกันเพราะเราออกไปจากข้างนอกไม่ได้ ก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรหรอกสินค้าอะไรก็ลองผิดลองถูกมาเยอะอยู่เหมือนกันครับ สุดท้ายก็มาจบด้วยสินค้าเด็กเพราะเราอินนะในการทำธุรกิจอย่างหนึ่งคือเราต้องอินกับสินค้าตัวนั้นเราต้องอยู่กับมันได้นานแล้วก็ คิดว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ชอบรักในตรงนั้นก่อนประมาณนั้นครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าที่สั่งสินค้าของเราอย่างสมมุติว่าแน่นอนลูกยางเรารู้แล้วต้องเป็นในด้านของโรงสีแต่ในส่วนของการนำเข้าสินค้าเด็กอะค่ะตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้างอะคะ
อือ ครับ ตลาดสินค้าเด็กโตมากนะครับในช่วงของโควิดเพราะเขาออกไปข้างนอกไม่ได้ไม่ซื้อแล้วก็ Facebook ช่องต่างๆทางออนไลน์เขาบูมมากเลย
ค่ะ
แต่หลังๆมาเนี่ยเริ่มเศรษฐกิจเริ่มเบาๆแล้วครับเริ่มโควิดหายคนเขาก็จะไปซื้อในช็อปซะส่วนมาก
ไปจับด้วยมือ
ใช่ครับเรามีทั้งขายส่งแล้วก็มีทั้งออนไลน์เราทำแบรนด์โชคดีคือเรามีลูกค้าทั้งสองทางทางช็อปเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นและออนไลน์จะเริ่ม drop ลงละ
อืม
ประมาณนั้นเพราะลูกค้าเขาอยากเห็นนะครับสุดท้ายเขาก็อยากเห็นแต่ตอนนี้ผมก็คือปรับแผนอย่างหนึ่งคือเราก็จะเปิดสาขาเองด้วย
เปิดหน้าร้าน
เปิดเป็นช็อปเปิดหน้าร้านด้วยครับก็จะมีทั้ง3อย่างขายส่งขายออนไลน์แล้วก็เปิดหน้าร้านคือจะทำทุกวิธีทางคิดว่าลูกยางเนี่ยผมใช้เวลาประมาณ7ปีขึ้น
ค่ะ
top ของไทยได้
ค่ะ
แต่ออนไลน์เด็กเนี่ยผมว่าตลาดมันกว้างกว่าเยอะน่าจะใช้เวลานานกว่านั้นหน่อยก็สัก60ปีแล้วกันก็คืออยากจะให้แบรนด์มินาน่าเนี่ยของเราเนี่ยติด top ของประเทศเหมือนกันครับ
ถ้าเกิดถามคุณปรัชญาว่าในการนำเข้าของบริษัทเนี่ยความต่างของผลิตภัณฑ์สินค้าเด็กเนี่ยจากเจ้าอื่นเรามีความต่างยังไงบ้างคะ
อันดับแรกนะครับเรามีประสบการณ์ด้านลูกยางอยู่แล้วนะอันดับแรกก็คือเราต้องเทียบคุณภาพก่อนเลย เทียบกับที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็ฟังก์ชัน
ค่ะ
การทำงานต้องมากกว่าในราคาที่เท่ากัน หลักของเราก็คือเอาของมาใช้จริงก่อนกับลูกเราถ้าดีเราค่อยขายนั่นคือความจริงใจ
ค่ะ อืม เราเทสจริงแล้วค่ะ
ใช่ครับเราใช้จริงเราไม่ใช่ว่า อันนี้ดีฟังจากคนมาเรามา test เรามาใช้แล้วก็ เราจะเน้นที่ข้อแตกต่างว่าดีกว่ายังไงในราคาที่เหมาะสมครับประมาณนั้นคือคุณภาพแน่นอนคือเน้นคุณภาพจากประสบการณ์ที่ทำมาในความจริงใจกับเรื่องคุณภาพนี่จะทำให้เราอยู่ได้นานครับ
อ่า นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่แนะนำกันไปก็ช่อง
ครับ
YouTube นะคะของมินาน่า
ใช่ครับ ครับเมเนนาครับแล้วก็มีสยามอินโนก็จะมีเกี่ยวกับการพาไปดูสินค้าจากจีนเป็น episode 1 episode 2ว่าเขาทำกันยังไงก็คือเราจะให้ความรู้ของเด็กรุ่นใหม่ด้วยว่าในการดีลต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันยังไง
อืม ค่ะ อืม
ไปคุยไปดูว่าสินค้าต้องเป็นยังไงประมาณนั้นสอนด้วยครับให้แชร์ความรู้
พูดถึงเรื่องของเด็กรุ่นใหม่ณปัจจุบันนี้ทางบริษัทเองมีการรับน้องๆเข้าไปฝึกงานไหมคะ
ถามว่าแต่ก่อนยังครับเพราะเรายังเป็นบริษัทที่ยังเล็กอยู่ตอนนี้ก็คือเราเริ่มขยายขึ้นแล้วเราต้องการตอนนี้เราก็ต้องการด้านสื่อมากไลฟ์สดพวกอะไร
ค่ะ
PR ประมาณนั้น
ในฝั่งของการ PR
ใช่ครับในการของ
นะคะ
PR การตลาดสำคัญมาก
ถ้าเกิดว่ามองในมุมของนักศึกษาที่จะเข้าไปทำงานในบริษัทก็ได้นะคะต้องการบุคลากรในแบบไหนอะคะ
ครับ คือหลักๆตอนนี้ผมเป็นผู้ประกอบการก็คืออยากจะให้เขาใช้ความรู้แชร์ไอเดียโดยที่เราไม่ต้องสั่งเพราะเราตามไม่ทันอยู่แล้วเรื่องปัจจุบันเรื่องออนไลน์เรื่องอะไรอยากให้เขาแชร์ไอเดียมาแล้วให้เขาลองทำ ปัจจุบันจะมีการส่งนักศึกษาเขาเรียกว่าส่งเรียนก็คือผมจะส่งมาเรียนที่สื่อสารมวลชนเนี่ยครับในการให้ทุน
ค่ะ อืม
กับพนักงานเราก็คือจะไม่ให้เรียนด้วยครับก็คือเอามาต่อยอดเพื่อ
อ๋อ
พัฒนาองค์กรเราให้มันโตมากขึ้นครับผมจะมีการส่งเรียนด้วย
เพราะว่า เราทำในฝั่งของการนำเข้าแล้วแต่ว่าเราก็ต้องการที่จะ
ใช่ครับ ขาดปลายทางใช่ครับ
เป็นที่รู้จัก ของกลุ่มลูกค้ามากขึ้น
ใช่
ก็เลยมีเรื่องของการ PR ค่ะ
เรื่องการทำ YouTube การทำอะไรคือตอนนี้คือเราให้ความสำคัญด้านนี้มาก มากมากด้วยครับ
ค่ะคุณปรัชญาคะถ้าเกิดว่ามองย้อนกลับไปณวันนี้ที่เรามาถึงจุดนี้และอยากจะบอกตัวเราเองในตอนที่เราเรียนเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง
อือฮึ
อยากจะบอกอะไรกับเขาในตอนนั้นนะคะ
ถามว่าคำพูดว่าหาตัวเองหาตัวเองเนี่ยมันยากนะผมใช้เวลาในการหาตัวเองมาเกือบ10
ค่ะ
ปีก็ยังหาไม่เจอฉะนั้น คือลองแล้วกันครับใช้คำว่าลองเขายังเด็กอยู่ลองทำไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดจะถูกจะเจ๊งลองทำไปก่อนในการที่โดยที่ใช้เงินที่มีอย่างจำกัดเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ใช่ว่าใช้เงินจ้างบางอย่างธุรกิจบางอย่างมีเงินอย่างเดียวทำไม่ได้นะครับ หลายๆอย่างบางอันที่น้ำอะไรสักอย่างน้ำลำไยใช้พรีเซนเตอร์ดังๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ประสบความสำเร็จฉะนั้นเรื่องความจริงใจแล้วก็ทำจริงลงมือจริงเราผมไม่ได้จบเกียรตินิยมไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะครับข้อดีของผมคือมองเนี่ยผมไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆผมไม่ยอมแพ้อะไรง่ายผมว่าจะหนึ่งไม่ได้สองไม่ได้มีทางอ้อมไหมทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จเราทำไม่ได้ก็ต้องหาคนเก่งกว่าเรามาทำแล้วทำยังไงให้เขามาทำงานกับเรา
ใช่
นั่นนะครับต่อไปก็คือจะเรื่องบริหารคนละเราจะไม่ได้ว่าลงมือทำเองละเรื่องคนเนี่ยครับยากยากมากการซื้อใจการให้ สิ่งตอบแทนเขา บางทีเราคิดว่าเราทำดีแล้วบางทีเขาก็คิดว่ามันยังไม่ดีอีกมันต้องอยู่ที่การคุยกันนะครับ
อย่างนี้มันอาจจะเรียนจิตวิทยาเลยไหมคะอย่างนี้
ประมาณนั้น
ค่ะ
ถามว่ามันก็จริงใจแหละครับเราอาศัยจริงใจแล้วกันเราก็ทำให้เห็นว่าเราไม่ได้ว่าโตพ่อแม่ทำมาให้เราก็ทำเองมาเราก็ทำให้เห็นว่าเฮ้ยประมาณนี้นะคุณทำเยอะคุณได้เยอะไม่ใช่ว่า องค์กรหลายๆองค์กรมันก็จะมีแบบเด็กใครเส้นใครอะไรประมาณนั้นแต่ที่นี่ไม่มีครับผมจะสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เขาเรียกว่าอะไรทำเยอะได้เยอะตามผลงานไม่มาว่า มาเก่าก่อนหลังมาทีหลังต้องตามคิวไม่ใช่ครับเน้นความสามารถอย่างเดียวทำมาโชว์มาประมาณนั้น
ค่ะแล้วมีอะไรที่อยากแนะนำน้องๆที่โอ้โหอยากจะมีแบบ คุณปรัชญาบ้างแบบรุ่นพี่อยากที่จะมีเป็นเจ้าของบริษัทบ้าง ค่ะ
ในฐานะที่เจ้าของบริษัทนะครับถ้าทุกคนคิดอย่างนี้นะ มันก็จะมีพนักงาน
อืม
แต่ถ้าก็มองว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าก็คือถ้าเราทำสินค้าเนี่ยเราทำงานให้เขาเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เราก็ทำให้เขาเต็มที่เราก็บอกว่าสักวันหนึ่งเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดยังไงแต่ถ้าเรารับเงินเดือนเนี่ยเราจะทำให้คุณเต็มที่คือทำให้มันเต็มที่ดีกว่าครับไม่ต้องมากงมากักอะไรประมาณนั้น คือทำให้มันเต็มที่ของเราแล้วทุกอย่างที่ผ่านมาประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันจะสอนคุณเอง
อืมนะคะ
ครับ
ท้ายนี้ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องสอบถามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้รับนะคะโล่ศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2566
65 นะ65
ของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ
ครับผม
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อันดับแรกก็ปลื้มดีใจแหละครับมันแล้วแต่สุดท้ายก็จะมามองว่าเอ๊ะเราดีเด่นจริงๆหรือเปล่าเราเก่งจริงไหมมันอาจจะมีบุคคลอื่นที่เขาทำชื่อเสียงให้กับราชมงคลได้ดีกว่าเราประมาณนั้นแต่ก็อ่ะก็คือท่านอาจารย์เขาให้เกียรติเราแล้วเราก็ ทำให้มันเต็มที่ก็คือจะ โคกับราชมงคลมากขึ้น
อืม
ก็คือจะส่ง พนักงานมาเรียนแล้วก็ตอนนี้ก็คือเราจะทำเกี่ยวกับแพมเพิร์สครับเรามองแพมเพิร์สไว้ก็คือจะมา
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าอะไรนะให้นักศึกษาประกวดกัน ก็คือให้รางวัลครับ
อ๋อประกวดออกแบบ
ใช่ครับ
อ่าฮะอ๋ออันนี้ก็คือเป็นความร่วมมือล่าสุดที่เรากำลังจะทำ
ประมาณ ครับก็กำลังคุยกันอยู่ก็คือจะให้นักศึกษาออกแบบ packaging ในสิ่งที่คิดว่ามันเอาไปเทียบกันแล้วเนี่ยของเรามันเด่นกว่าประมาณนั้นละเพราะเราไม่มีไอเดียแล้วถ้าเกิดเราไปจ้างบริษัทเนี่ย มันอาจจะได้แค่รูปแบบเดียวแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
เอามานักศึกษามันจะเห็นหลายๆแบบแล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งก็คือสนับสนุนเป็นการเป็นทุนการศึกษาของน้องเขาด้วยประมาณนั้น
นะคะก็พูดได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มีทั้งเรื่องของการส่งพนักงานมาเรียนรู้นะคะที่สื่อสารมวลชน
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็อนาคตก็จะมีการออกแบบการประกวดที่จะให้น้องๆนักศึกษาได้
ใช่
มาร่วมการประกวดด้วย
ใช่ครับมาครับมาแชร์ไอเดียอยากได้ไอเดียจากน้องๆเหมือนกัน
ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะคุณปรัชญาศรีเพชรนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามอินโนเทรดดิ้งแอนด์ทรานสปอร์ตจำกัดนะคะซึ่งเป็นศิษย์เก่าของสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล 2548 นะคะคณะวิศวกรรมศาสตร์วิศวกรรมหลังการเก็บเกี่ยวและแปรสภาพค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของการพูดคุยกันในรายการ RMUT Talk นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ